โอปอหมอโอ๊คเปิดภาพลูกสาวลูกชายแอดมิดคู่หลังไข้หวัดใหญ่ระบาด คนบันเทิงแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจหลังเห็น โอปอหมอโอ๊คเปิดภาพลูกสาวลูกชายแอดมิดคู่หลังไข้หวัดใหญ่ระบาด ทำเอาเหล่าพี่ป้านาอาในวงการและแฟนๆต่างแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับน้องอลินน้องอลัน ลูกสาวลูกชายฝาแฝดของหมอโอ๊คสมิธ และโอปอปานิสรากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หลังจากที่ล่าสุดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านคุณพ่อคุณแม่ต่างเผยภาพแอดมิดของลูกๆผ่านทางนอสตาแกรมส่วนตัว โดยทางด้านหมอโอ๊คนั้นได้เผยภาพลูกสาวในสภาพป่วยยนพร้อมกับเขียนแคปชั่นอกว่า ไข้หวัดใหญ่ระบาดช่วงนี้หายไวๆนะอลินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาลีนขีดล่างเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอารายสกุล ก่อนที่ต่อมาจะได้เผยภาพลูกสาวลูกชายฝาแฝดเข้าแอดมิดโรงพยาบาลพร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆว่าแอดมิดคู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาลีนขีดล่างเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอรองขีดล่างเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอารายสกุลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟลัว ขณะที่ทางโอปอปานิสราก็ได้เผยภาพลูกๆผ่านทาง ไอ จี Story พร้อมกับบอกผ่านข้อความว่าแม่ไม่ได้นอนเลย